ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ขับในเมืองไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างประหยัด แต่ว่าถ้าเกิดเดินทางไกลไอ้เนี้ยก็ค่อนข้างเปลืองนะ ถามว่ารถผมกินน้ำมันไหม ผมทำท่อมาโคตรกินครับทุกคน ถ้าเกิดกดจริง ๆเลยนะ คันนี้ผมเคยวัดนะ น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าโลลิตรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถือว่าค่อนข้างเปลืองมากแรก ๆ ที่ยังไม่ได้ทำท่อประหยัด แต่พอทำท่อเปลืองมากเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Ball vck นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำคลิปกับ บี เอ็ม จี สิบ ของผมกันนะว่า คันนี้ใช้มาน่าจะเข้าปีที่ สี่ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงปัญหาสำหรับใครที่กำลังจะออก บี เอ็ม ตัว จี ยี่สิบ ปลั๊กอินหรือว่าตัวดีเซลถามผมกันมาเยอะมากว่าเห็นผมใช้อ่ะใช้มาเคยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยแนะนำหน่อยระหว่างตัวปลั๊กอินกับตัวดีเซลควรเลือกอะไรอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถผมไปดูเนาะว่าคันนี้เราก็ใช้มาเข้าปีที่ สี่ แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่วันนี้ก็อยู่กับ บี เอ็ม ของผมนะ จี ยี่สิบ สามสามศูนย์ อี นะครับ ตัวก่อน lci นะ คันนี้จริงๆก็แต่งเต็มทั้งคันนะทุกคนนะ เหลืออย่างเดียวน่าจะเหลือเปลี่ยนแค่ล้อแล้วก็เอาไปจูนแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูว่าคันนี้มีปัญหาอะไรบ้างตั้งแต่ใช้มาจะเข้าปีที่ สี่ แล้ว แล้วเดี๋ยวพามาดูของแต่งด้วยว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูตั้งแต่ด้านหน้านะ อย่างคันนี้ของแต่งที่มีด้านหน้านะ ก็จะมีกระจังหน้า M Performance นะ อันนี้เป็นกระจังแท้นะครับ เบิกศูนย์ได้เลยราคาไม่แพงนะทุกคนนะ แนะนำนะให้ไปเบิกกับศูนย์นะ แล้วก็ลิ้นหน้าอันนี้จะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนแบบ สาม ชิ้นนะครับ ลิ้นหน้าผมใส่มาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวทรง สาม ดี Design เนาะ แต่ว่าก็ไปแหกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทรงใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นลิ้นหน้าของแท้ M Performance อ่ะเขาจะเป็นอ่าสั้นๆ แล้วก็จะเป็นสีดำเงานะ ถ้าผมจำไม่ผิดคือเขาจะไม่มีคาร์บอนนะ ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน lci นะ ถ้าตัว lci คือเขาจะมีลิ้นหน้า M Per ที่เป็นคาร์บอนแล้ว ชุดนั้นก็อยู่ประมาณเกือบเกือบแสนหนึ่งนะ ประมาณนี้ด้านหน้า แล้วก็จะมีอ่าตัวโลโก้ ห้าสิบ ปี อันนี้ก็เบิกกระสุนได้เลย ตกตัวละประมาณสัก สามพัน ได้นะทุกคนนะ หน้าหลังก็อยู่ประมาณสัก หกพัน โดยประมาณเนาะ อ่ะ ต่อไปพูดถึงสี คันนี้สีเดิมเป็นสีขาวนะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามผมนะ แล้วคันนี้ผมก็เอาไป wrap สีฟ้ามานะ เขาเรียกว่าสีกัปบูนะเพื่อนนะ สีสวยๆดูดิ อันนี้คือพอจอดกลางแดดอะแล้วพอถ่ายคลิปให้ดูเห็นปะสีแบบฟ้าละมุนมากเลย สีสวยๆเนาะ ดูดิ โคตรสวยเลย กลางคืนก็สวยนะสีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้าง นี่ อย่างด้านข้างคิดว่ารถผมน่าจะเป็นคันเดียวในไทยนะที่ใส่ตัวมุมส้มตัวเมกานะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะใส่ตัวเนี้ยเราจะต้องเจาะกันชนหน้าทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าทำนะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันแปลกดีเราก็เลยไปทำนะตัวนี้ อันนี้ก็เบิกกระสุนนะทุกคนนะ ไอตัวเนี้ยไม่แพง แพงที่ทำสีกันชนนะเพื่อนนะ ทำสีกันชนนี้เป็นหมื่นเลย ต่อไปล้ออันนี้ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะ ล้อสิบเก้าล้อเดิมรถเนาะ แล้วก็เอาไปดิฟสีดำมานะทุกคนนะ คันนี้ผมมีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อสีขาวนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ยังเลือกลายไม่ถูกเลยว่าจะใส่ลายอะไร ต่อไปก็จะมีตัวจุ๊บลมนะ ก็จะเป็นของ M Performance นะ อันนี้ก็เบิกกับศูนย์ได้เลยนะเพื่อนนะ ประมาณพันเดียวอ่ะ ถือว่าไม่แพงเลย แล้วก็ยาง อันนี้ได้สปอนเซอร์มานะเป็นยาง จี ที นะเพื่อนนะสเปคเดิมของตัว สามสามศูนย์ อี เลยแล้วก็คันนี้มีเปลี่ยนเบรกด้วยเป็นเบรก M Performance นะเพื่อนนะตอนซื้อมารู้สึกว่าน่าจะประมาณสักแสนแสนหนึ่งประมาณนี้ตอนนี้ราคามันโดดขึ้นไปแล้วประมาณสักแสนสองนะเพื่อนนะหรือว่าเกือบเกือบแสนสามนี่แหละรวมติดตั้งแล้วเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างคันนี้เราก็เปลี่ยนโช้คมานะก่อนหน้านี้ผมจะใส่เป็นสปริงโหลดตัว ไอบัก มานะเพื่อนนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าทรงอ่ะมันไม่ได้สปริงอ่ะมันเหมาะกับสำหรับรถอ่าใส่ล้อขอบยี่สิบนะแต่ว่าพอมันเป็นโช้คอ่ะมันสามารถแบบ เอาลงมาสุดเท่าไหร่ก็ได้อ่ะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบ น่าจะพอดีแล้วอ่ะสำหรับล้อสิบเก้านะเพื่อนนะอันนี้จะเป็นโช้ค เค ดับเบิลยู นะเพื่อนนะแต่ว่าไม่ได้เป็นตัว ดี ดี ซี นะที่แบบเสียบตัวไฟฟ้าที่แบบปรับ comfort sport ได้นะเพื่อนนะอันนี้คือช่วงล่างเดิมไฟฟ้าก็ไม่สามารถปรับได้เลยนะทุกคนนะอันนี้เอาจริงมันสามารถกดลงมาได้อีกนะแต่ว่าแค่นี้ผมว่ามันก็ขับโคตรลำบากเลยนะทุกคนนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวให้ดูด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ M นะทุกคนนะ M Sport เนี่ยอันนี้เบิกศูนย์ได้เลยไม่แพงเพื่อนนะไม่แพงแนะนำแล้วก็จะมีกระจก Emperor อันนี้แท้ศูนย์นะเพื่อนนะตอนซื้อมาน่าจะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะโดดขึ้นไปสัก สามหมื่นสามพัน ประมาณนี้ ตัวกระจกมองข้างนะแล้วก็หลังคาอันนี้เราก็จะเป็นแรปสีดำนะเพื่อนนะนี่ก็คือเป็นสีเป็นโนแบ็กเนาะให้มันดูแบบคุมโทนกับหลังคานะมันจะได้ดูแบบเป็นฟ้าตัดดำเนาะ แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับเป็นของ M Performance นะแต่ว่าเป็นคาร์บอนนะเทิดของแท้จะเป็นแค่สีดำเงาอย่างเดียวจะไม่มีคาร์บอนแบบนี้นะครับอ่ะ มาดูอย่างด้านหลัง อย่างด้านหลังก็แท้หมดเลยนะทุกคนนะอ่ะให้ดูตั้งแต่ด้านล่างดีกว่า อย่างด้านล่างผมก็จะมี diffuser เป็นของ Emperor เนาะอันนี้คือแท้เบิกศูนย์เลยชุดนี้รู้สึกว่าตอนที่ซื้อใหม่ๆก็เกือบเกือบแสนนะถ้าผมจะไม่ผิดนะที่มันแพงอ่ะมันแพงคาร์บอนครับทุกคนคือเราสามารถเบิกแยกได้นะสำหรับใครที่แบบเอ้ยขับ จี ยี่สิบ ตัวก่อน lci อ่ะเราไม่รู้ว่าตัว diff diff หลังเนี้ยมันสามารถเบิกแยกได้นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะมีตัวนี้นะมันจะมีคาร์บอนกลางใช่ไหมแล้วก็ตรงด้านข้างเนี้ยมันจะเป็นสีดำปกติอยู่แล้วอันนี้เราก็เบิกมาตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงกลางเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคาร์บอนก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำให้มันถูกกว่านี้ก็ได้นะทุกคนนะรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นสีดำทั้งชุดเลยราคาก็จะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นเกือบเกือบห้าหมื่นกว่าๆนะเพื่อนนะแต่พอมันเป็นคาร์บอนนะมันแพงมากเนี่ยไอชิ้นแค่เนี้ยโคตรแพงเลยทุกคนคาร์บอนนะแล้วก็ปลายท่ออันนี้ก็เบิกของ M Performance มานั้นเพื่อนนะเอาจริงมันก็เป็นปลายท่อของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นี่แหละแต่ว่าสีมันจะเป็นสีรมดำเนาะ ถ้าเกิดตัวสามสี่ศูนย์นะเขาจะเป็นสี Cerium Grey นะอันนี้ผมก็เลือกเป็นสีดำอันนี้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งผมเคยทำคลิปแยกแล้วระหว่างตัวปลายท่อแท้กับตัวปลายท่อเทียมนะว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็จะมีชุดท่อนี่ไอให้ดูเห็นไหม นี่จะมีท่อทั้งเส้นเลยนะเพื่อนนะตั้งแต่ downpipe เส้นกลางแล้วก็หม้อพักหลังเลยทั้งเส้นเลยโคตรดังทุกคนแล้วก็ที่สังเกตก็คือ diffuser แท้นะเขาจะเขียนข้างใต้ว่า M Performance นะลองสังเกตดีๆเห็นปะ อันนี้คือวิธีเช็คเลยนะว่าอันนี้คือ diff แท้ประมาณนี้แล้วก็จะมีโลโก้ บี เอ็ม ห้าสิบปีแต่ว่า สามสามศูนย์ อี อันเนี้ยมันไม่มีให้เปลี่ยนเป็นสีดำนะถ้าเกิดของแท้มีผมก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่ แล้วก็จะมีตัวอ่า ducktail ก็คือเป็นของ M P นะเพื่อนนะตอนแรกก็ตั้งใจจะเปลี่ยน เอ็ม สาม แต่รู้สึกว่ามันจะผิดคอนเซปต์นะเพื่อนนะแล้วก็จะมีครีบฉลามนะครับนี่ตรงนี้ เป็นคาร์บอนนะครับอันนี้ก็เป็นของ M P แท้นะประมาณหมื่นหนึ่งอ่าแล้วก็จะมีทรงใหม่นะทรงใหม่อ่ะสามารถมาใส่กับตัวก่อน lci ก็ได้นะทุกคนนะแต่ผมชอบทรงนี้ผมว่ามันดูสวยดีอ่ะเดี๋ยวพามาดูภายในเพิ่ม ภายในเนี่ยก็จะมี scuff M P นะเพื่อนนะอันนี้หมื่นหนึ่ง แล้วก็จะมีถาดรอง สาม ดี Design ชุดนี้ประมาณ เจ็ดพัน นะครับทุกคนไม่ใช่มีแค่ด้านหน้านะก็คือมีถึงเบาะหลังเลยทั้งชุดเลยอันนี้ก็สปอนเซอร์ สาม ดี จัดให้นะแล้วก็จะมีพรมยางปกติแล้วก็จะมีนี่ ของ M Performance อีกชุดหนึ่งพรมนะอันนี้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งตอนซื้อมาแต่ว่าไม่เคยเอาเท้าเหยียบเลยนะเพื่อนนะก็คือปูพรมยางนี่แหละเอาไว้แอคแอคไงเวลาถ่ายคลิปอะเนาะเวลาใครถามว่ามีของแต่งอะไรก็บอกมีพรมนะเอาไว้แอค ประมาณนี้แล้วก็คันนี้ตอนที่ผมซื้อมาคือคันนี้ไม่โดนตัดออปชั่นนะไฟฟ้าทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะตัวเบาะ เนี่ยบีบกระชับอะไรคือมีหมดนะไม่ถูกตัดออปชั่นที่ชาร์จ wireless มีให้หมดแล้วก็พวงมาลัยอ่า ตอนผมซื้อมาพวงมาลัยคือซื้อมาถูกมากประมาณ ห้าหมื่น กลางๆนั้นเพื่อนนะตอนนี้พวงมาลัย M Performance อ่ะโดดขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่าๆเกือบ แปดหมื่น นะทุกคนนะเอาจริงตัวนี้ถือว่ากำไรผมมากเลยพวงมาลัยตัวนี้เนาะ กำไรมากน่าจะชิ้นเดียวเลยแล้วก็พวก paddle shift ก็จะเป็นแบบไดคาร์บอนเลยประมาณนี้แต่ว่าสามารถไปเปลี่ยนได้นะเป็น paddle shift แบบเป็นก้านยาวๆก็ได้ของพวก เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะแล้วก็จะมีตัว trim คอนโซลนี่อันนี้ก็จะเป็นไดคาร์บอนนะครับ M P ชุดนี้ก็อีก สี่หมื่น นะเพื่อนนะนี่แล้วก็จะเป็นที่วางขาตรงเนี้ยก็จะเป็น Alcantara ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงคันนี้นิดนึงเนาะว่าตั้งแต่ใช้มามันมีปัญหาอะไรบ้างมา ก็อย่างคันนี้อ๋อลืมแนะนำห้องเครื่องตอนแรกใส่อ่าตัว กล่อง Red Chip นะเพื่อนนะตอนนี้ก็ถอดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เป็นแผ่นกรอง บี เอ็ม ซี แล้วก็เครื่องไม่มีไม่ได้มีจูนนะเพื่อนนะคันนี้ทำท่อมาแล้วก็เอาจริงทำท่อรวมจูนอ่ะผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสักสามร้อยนิดๆนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้น dyno เลยขึ้น dyno ล่าสุดตอนใส่แผ่นกรอง บี เอ็ม ซี อ่ะก็ขึ้นมาอีกสิบตัวก็ตีไปสามร้อยกลมๆนะแต่ว่าไม่ได้รวมท่อนะอ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงปัญหาคันนี้นิดนึงว่าตั้งแต่ใช้มาเข้าปีที่สี่แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างคันนี้เอาจริงนะไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยเพื่อนสตาร์ทติดทุกครั้งแบตเตอรี่ทุกอย่างเต็มหมดนะเพื่อนนะหรือว่าใครที่กำลัง กังวลเรื่องไอ้แบตเตอรี่ตัว plug-in นั้นเพื่อนนะถามว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดใช้รถแบบสามปีสี่ปีคันนี้ผมใช้มายังไม่เคยเจอปัญหาเลยแล้วก็ไม่ได้ชาร์จแบตทุกวันด้วยนะทุกคนนะคือคันนี้ผมชาร์จไฟอาทิตย์หนึ่งอะประมาณสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยเอาง่ายๆคือถามว่าไม่ชาร์จได้ไหมมันก็ไม่ชาร์จก็ได้นะเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ชาร์จเลยอะผมกลัวว่าตัวแบตเตอรี่มันอะมันจะเสื่อมเร็วนะเพื่อนนะแนะนำอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดแบบขี้เกียจชาร์จเลยอาทิตย์หนึ่งอะเสียบสักครั้งหนึ่งทุกคนนะให้รู้สึกว่าไฟมันวิ่งเข้าตัวตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวแบตเตอรี่เขานะเพื่อนนะสำหรับคนที่ขี้เกียจเหมือนผมอะผมขี้เกียจมากเลยผมไม่ค่อยชาร์จเลยแต่ว่าก็เป็นไปได้คืออาทิตย์หนึ่งอะเสียบสักครั้งหนึ่งทุกคนให้ไฟมันวิ่งนั้นเพื่อนนะก็ไม่เคยมีปัญหาเลยถามว่าคันนี้มันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะถ้าเกิดใช้ตัวตัว electric ไฟฟ้าเขาอะ รู้สึกว่าเคยชาร์จเต็มอะมันจะอยู่ประมาณสักห้าสิบหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดหรือสี่สิบห้านี่แหละผมไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องไอ้ตัวไฟฟ้าเขานะเพื่อนนะแต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อช่วงแรกๆเหมือนผมอ่ะผมโชคดีที่ซื้อคันนี้ตอนปลายปียี่สิบสามนั้นเพื่อนนะก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็จะเจอปัญหาพวกช่วงอ่าเรื่องอ่ารถสตาร์ทไม่ติดเรื่องซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรของเขาต่างๆอ่ะเพราะว่าตอนผมซื้อมาใหม่อ่ะตอนที่มันเพิ่งเข้าไทยอ่ะไอ้คันเนี้ยปัญหาแม่งเยอะมากแต่ว่าผมมาดันโชคดีซื้อตอนที่แบบตัวใหม่มันออกมาแล้วเขาแบบปรับทุกอย่างหมดเลยคือมันไม่เจอปัญหาอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำเนาะสำหรับใครที่ถามผมเนาะว่าอ่าดีเซลกับ plug-in แนะนำคันไหนดีครับพี่บอลอ่าจะบอกให้นะคันเนี้ย ถ้าเกิดขับอยู่ในเมืองนะตัว plug-in ผมบอกเลยตอบโจทย์มากอย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่างถ้าใครที่ทำงานอยู่จัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดที่ทำงานอยู่อนุสาวรีย์บ้านอยู่จตุจักรอะไรเงี้ยหรืออยู่พระรามเก้าอ่ะผมแนะนำตัว plug-in นะตอบโจทย์มากแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยพี่ผมแบบ อ่าขับเดินทางไกลทุกวันเลยวันหนึ่งขับรถร้อยกว่าโลอะไรเงี้ยผมแนะนำดีเซลนะเพื่อนนะดีเซลคือยิ่งไกลยิ่งประหยัดนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าตัว E เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ขับในเมืองไอตัวเนี้ยค่อนข้างประหยัดแต่ว่าถ้าเกิดเดินทางไกลไอเนี้ยก็ค่อนข้างเปลืองนะถามว่ารถผมกินน้ำมันไหมผมทำท่อมาโคตรกินครับทุกคนถ้าเกิดกดจริงๆเลยนะ คันนี้ผมเคยวัดนะน่าจะอยู่ประมาณสักเก้าโลลิตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถือว่าค่อนข้างเปลืองมากแรกๆที่ยังไม่ได้ทำท่อประหยัดแต่พอทำท่อเปลืองมากเลยคันนี้นะก็แนะนำนะสำหรับใครที่ชอบและอย่างตัว E อ่ะมันสามารถต่อยอดไปได้เยอะมากสำหรับใครที่แบบอนาคตต้องตั้งใจจะทำท่อดังหรือจะเอาไปจูนอ่ะตัว E ผมบอกเลยจบแน่นอนแต่ว่าดีเซลคือมันจะมีข้อข้อเสียนิดนึงคือถ้าเกิดใครที่แบบสายซิ่งเลยวัยรุ่นเลยผมเข้าใจแหละวัยรุ่นแหละเวลาแต่งรถมันก็ต้องทำท่อดังเนาะผมบอกเลยว่า อ่าข้อเสียของดีเซลคือมันไม่สามารถทำท่อให้มันดังได้ทุกคนทำได้เต็มที่แค่หม้อพักหลังอะมันก็จะเดินแบบวุ่นวุ่นวุ่นแค่เนี้ยคือถ้าเกิดมันเปลี่ยนดาวไปอะทุกคนเข้าใจปะเหมือนเราขับกระบะแต่ว่าเป็นโลโก้ บี เอ็ม อ่ะมันจะมีควันออกอ่ะเออคนที่ขับ บี เอ็ม อ่ะเขาก็จะไม่ค่อยแบบ เขาก็จะไม่ค่อยชอบกันนะเพื่อนนะขับ บี เอ็ม แล้วควันดำอ่ะคนก็ไม่ค่อยแบบทำ downpipe กันก็เลยไม่ค่อยแนะนำดีเซลนะสำหรับพวกอ่าวัยรุ่นซิ่งๆนั้นเพื่อนนะและอีกอย่างคือดีเซลมันจูนแรงม้ามันได้น้อยมากถ้าเกิดอยากจะได้แบบสักสี่ร้อยขึ้นอะไรเงี้ยไว้ไล่พวกแบบสามสี่ศูนย์อะไรเงี้ยวิ่งท่อดังๆจูน backfire ผมบอกเลยตัว E ตอบโจทย์แน่นอนเพื่อนแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องอ่าเครื่องยนต์ด้วยนั้นเพื่อนนะแล้วก็มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าบอกเลยแรงมากเดี๋ยวอาจจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึงได้ไหมทุกคนนะจะได้ฟังเสียงด้วย เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าคันนี้ถ้าเกิดทำท่อจริงๆแล้วอ่ะมันจะประมาณไหนอ่ะ ปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมแนะนำก่อนสำหรับใครที่อยากจะสั่งล้อนะเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นล้อแท้ล้อ forged custom ก็สามารถสั่งกับผมได้ที่ The Exotic Wheel Import by ball vck นั้นเพื่อนใครที่ขับ บี เอ็ม อยู่อยากจะได้ล้อ แปดเก้าแปด เอ็ม อ่า เจ็ดเก้าห้า เอ็ม อะไรเงี้ยก็สามารถสั่งได้เลย เจ็ดหกสาม เอ็ม สามารถสั่งได้เลย หรือว่าจะเป็นพวกล้อแบรนด์อ่าซุปเปอร์คาร์ Lamborghini Ferrari McLaren Porsche สามารถ Import กับผมได้เลยอ่ะประมาณนี้นั้นเพื่อนนะฝากร้านไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู กด สปอร์ต อ่าเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอนะครับนี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน Extra Boost นั้นเพื่อนนะนี่ Extra Boost กด Start ให้ดู มา เดี๋ยวมาฟัง อันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ cold start นั้นเพื่อนนะเสียงก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ย ได้ยินไหม เสียงก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้ไม่ได้สตาร์ทตอนเช้านะคือถ้าเกิดสตาร์ทตอนเช้าอ่ะเสียงมันจะดังกว่านี้เยอะมากอันนี้คือผมขับมาแล้วไงเครื่องมันก็เลยร้อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูฟังเสียงเนี่ย เสียงก็จะประมาณนี้ นี่ เสียงจะประมาณนี้ทุกคนเนี่ย ดังไหม นี่เห็นไหมมันเริ่มเบาแล้วอย่างที่ผมบอกกับผมขับคันนี้มาแล้วมันก็เลยแบบเครื่องมันเลยอุ่นๆนะทุกคนนะเนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้แหละ อันเนี้ยข้อดีของตัวเครื่องยนต์นั้นเพื่อนนะเวลามันทำท่อเสียงมันก็จะแบบดังๆนิดนึงเร้าใจเวลาขับนะ นี่ ประมาณนี้ทุกคนนะเสียงท่อเห็นไหมถ้าเกิดเราเป็นดีเซลอ่ะทำท่อให้ตายยังไงมันก็ไม่ดังเท่านี้นะเพื่อนนะถ้าเกิดอยากอยากดังเท่านี้ก็ต้องตัว plug-in ไม่ก็โดดไปสามสี่ศูนย์เลยประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับคันนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วคอมเมนต์กันมาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds. Pussy cat on my lap, push it.